อ่าสวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน ความซวยมาถึงแล้วณบะนาว <laughs> เออ มึงอย่าพูดว่ามึงไม่ได้ถ่ายนะนะกูก็เชื่อว่า อีฝากไม่ได้ถ่ายแน่นอนนะ จะเป็นอีนี่ถ่ายอ่าอีหยวกเป็นคนถ่ายนะแล้วก็ส่งให้แม่มันทีนี้นะแมนบอ มึงอย่าไปปฏิเสธนะนะ อ่ามึงอย่าไปปฏิเสธมันปฏิเสธไม่ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะมันมีกล้อง ถ้ามึงปฏิเสธปั๊บเขาจะเปิดกล้องให้มึงดูเลยนะ อีหมอกะจิแซะแหละครับนี่นะแซะ <laughs> ปฏิเสธบ่ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี กูถามแล้วเช้านี้กูถามแล้ว เจ้าอนุญาตบ่ข่อยว่าบ่บ่บ่เราว่าบ่ได้อนุญาตดอกไม่จะเป็นอนุญาตเราว่านะพี่น้อง เอฟ ซี เออไม่อนุญาต เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี จักเขาทายยามใดได้เราว่าก็บ่จักบ่เห็นเนาะ อืมนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี คือสร้างเฮ็ดเราว่านะพี่น้อง เอฟ ซี นะ โอ้เขาบอกว่าเขาไม่กล้าทำอะไรหรอกคนรู้จักเขาเยอะเนาะคนดังสามารถทำอะไรก็ได้นะ คนดังครับพี่น้อง เอฟ ซี สามารถเฮ็ดหยังก็ได้ครับอัยการก็รู้จักเนาะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็รู้จักผู้คนครับ <laughs> คนใหญ่คนโตรู้จักเหมิดครับผู้นั่นผู้นี้ค่ะที่อยู่เคียงข้างฉันค่ะมาโดยตลอดค่ะนั่น พี่น้อง เอฟ ซี <laughs> เออเดี๋ยวนี้เขาจื้อได้อยู่บ่ดี นะครับเขาก็ไปหน้าเต็กนะครับเนาะ เออเขาก็ไปหน้าเต็กนะครับเนาะอย่าอะไรตัวเองให้มันมากนะ อืมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาปวดหัว <laughs> เขาปวดหัวกับมึงมึงรู้หรือเปล่า <laughs> มันยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรอยู่ เออมันยังยิ้มเซ้ยอยู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาเปิดคือขี้นี่ <laughs> เขาเดือดร้อนเพราะมึงขี่วัดยุเก้งเหมือนกันครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยครับ <laughs> เออนะครับมึงอย่าไปปฏิเสธนะ กล้องมันมี สองจุด อยู่ในห้องนั้นน่ะนะ เออเดี๋ยวรอดูมันจะพูดยังไงเขาบอกว่า อ่าน้องร้อยเกินเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่จะมาหาตอนเย็นนี่แหละนะ
หนูเห็นมันขึ้นเลยจะส่งหัว
อ่าฮะ
ว่าแม่นเจ้าที่มาบ่
โอ้สงสัยมาคุยสงสัยมาอย่างนั้นอย่างนี้แล้วนะครับเนาะ นะครับนะ หรือยังไงก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มัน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 ผิดนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าสถานที่ราชการนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าด้านนอกก็อ่ายังพอว่าใช่ไหมอยู่ด้านในนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันยังกล้าทำมันท้าทายกฎหมายไงครับ อ่าท้าทายกฎหมายไงครับพี่น้อง เอฟ ซี มึงอย่าบอกว่ามึงรู้เท่าไม่ถึงการนะมึงอย่าพูดนะ นะมึงไปสอนน่ะนะมึงไปสอนอีเท่าเขียวบอกไงนะ ไปสอนอีเท่าเขียวบอกไงตอนนี้อีเท่าเขียวบอกมันหัวเราะมึงแล้วตอนนี้นะ <laughs> เออว่าแม่นแขวมันเฮียอีกเหลี่ยมนึงเลยบ่ยีหาต่ำนะครับ มันหัวเราะมันจนฟันจะหลุดแล้วนะตอนนี้นะ เนี่ยนั่นแหละมันบาปกูมันจะว่า <laughs> เออมันเหมือนอะไรนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ นี่แหละกรรมเวรเฮ็ดกับเขาบัดย้อนหาตัวเองบัดนี้ อ่าจะไปกันจะไป จะไปโทษเขา อ่าจะไปอ่าอะไรครับ ไปจะไปแจ้งความเขาบัดนี้เจ้าของปฏิช่วยซ้ำ <laughs> สอนอีแค่วองมาหยกๆครับพี่น้อง เอฟ ซี สอนมาหยกๆมึงยานี่ครับผม อ่าบัดนี้มันสิหัวล้อได้ครับบัดนี้มันสิหยันมึงได้บาดนี้เออนะ <laughs> มันสิมาเว้าใส่มึงนะมันจะมาตอกมึงนะมันจะมาหยันมึงนะทีนี้นะ <laughs> นั่นนั่นมันจะว่าแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออมันจะออกมาพูดจะหัวเราะเยาะเย้ยมึงนะทีนี้นะ <laughs> นั่นไปบอกกูขึ้นศาลอย่างนั้นอย่างนี้บอกให้กูใส่เพมพงเพมเพิด มันจะออกมาหยันมันจะออกมาเยาะเย้ยนะ <laughs> เดี๋ยวได้นั่งหย่อนขาทั้งวันนะยายนะ เออขาโก่งๆระวังนะเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเยี่ยวเยี่ยวเล็ดนะเดี๋ยวขี้แตกนะอ่าถ้ายายขึ้นก็ต้องใส่แพมเพิร์สด้วยนะยายนะเป็นห่วงนะยายนะ
แอร์ข้างบนมันหนาวนะคะ
เออ แอร์ข้างบนมันหนาวนะยายนะ นะหนูขึ้นบ่อยค่ะ คดีหมิ่นประมาทก็ขึ้นแล้วแต่ก็แพ้ค่ะ คดีหลักก็อุ้ยสามวันก็ยังนั่งมาแล้วนะยายนะ เป็นห่วงยาย เงินสามหมื่นเอาไปซื้อเหล้าขาวที่แตกนะ <laughs> ไปเว้าใส่เขาไปเว้าใส่อีอีแค่บอกไง อ่าไปเว้าให้อีเท่าแค่วองอีเท่าแค่วองก็จะออกมาเยาะเย้ยมึงจะออกมาหยันมึงไงครับทีนี้ <laughs> บันเทิงล่ะครับงานนี้ครับ เออมึงอย่าบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะมึงอย่าพูดนะ เออนะครับนะ อ่าอย่าไปพูดว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะ
พี่ใหม่
<laughs> บันเทิงครับนะ
ชาละวันว่าอะไร
ฮะ อะไรพี่เกาว่ามานะ เออนะครับ <laughs> ก่อยโทรไปถามแล้วมันผิดบอกก็ว่าผิดอยู่แล้วละว่านะ ผิด
ข่อยบ่ฮู้นำอันนี้
อ่านะครับเพราะอะไร
ผมบ่รู้นำเพิ่นว่าผมเพิ่นว่า
ผมไม่รู้กับเขาว่าเขาไปแอบถ่าย
แอบถ่ายตอนไหน
ผมก็ว่าเออไปแอบถ่ายตอนไหนล่ะว่าน่ะเจ้าอนุญาตให้เขาถ่ายบอกครับหัวหน้าครับ
มันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตแล้วเด้
บอครับมันเป็นเรื่องเป็นล่าน่ะรูปเจ้าผู้นาว่อนอยู่นั่นน่ะ
อ ว่อนในโซเชียลขนาดนี้
ในโซเชียลน่ะแล้วเขาสิคิดจังไดบัดนี้เขามาตำหนิติเตียนเจ้าได้บัดนี้ เจ้าสิว่าจังไดก็ว่านะ อ่าเขามาติตำหนิสพแนวนั้นแนวนี้เด้อก็ว่ามัน
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะเราอะ
มันเรื่องใหญ่เลยนะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะช่วยอีกแล้วเนาะข่อยเนาะโอ้ยคือสร้างเฮ็ดแท้เนาะข่อยก็ เออเพิ่นมานะก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีอยู่ได้เนาะคือสร้างเฮ็ดแท้เนาะก็ก็ช่วยเลยเนาะ มันก็สิว่าข่อยเลยเนาะบัดนี้ละว่านะครับพี่น้องโอ้ยเนาะละว่า โอ้ยข่อยก็จักสิว่าจังได๋ข่อยบ่ได้อนุญาตได้ละว่าคือสร้างเฮ็ดสร้างทายแท้เนาะละว่านะ เออเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเขาก็ได้โทรไปถามนะ เจ้าอนุญาตบ่แล้วเหรอคือข่อยสิอนุญาตแนวใดเนาะเราว่านะ โอ้เจ้าหูจักอยู่บ่พูนเขาคนต่างประเทศพุ่นได้ไปออกพุ่นเขาเห็นมาแล้ว <laughs> ก็ไปปิดหน้าเบ้อหน้าเบ้อตาเจ้านั่นนะ <laughs> เออเขาไปเบ้อหน้าเบ้อตาเจ้าน่ะพูนมันออกไปแล้วอีต่างประเทศเขาส่งไปพูนแล้ว มันไผเนาะเราว่า อันผู้หญิงสองคนอันนั้นบ่เราว่าเอออันนั้นล่ะก่อยว่านะคนดังอันล่ะโอ้ยเราว่าพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ <laughs> มันบ่หยุดบ่หย่อนจักเทื่อ
ได้ข่าวมาแล้วเนาะ ว่าคนที่เอาไปโพสต์อ่ะเขาจะเลี้ยงหมูกระทะนะตั้ม
<laughs> น่ะ ฮะ อะไรนะ
คนที่เอา คนที่เอาไปโพสต์นะเขาจะไปเลี้ยงหมูกระทะทั้ง
คนที่คนที่เอาไปโพสต์น่ะนะ
เออเขาจะขอโทษแล้วก็เขาจะ เขาขอโทษไปแล้วแล้วเขาก็จะเลี้ยงหมูกระทะ
โอ้ เขาขอโทษไปแล้ว
อันอันอันทั้งสถานี
ฮะ โอ้
วันไหนว่างๆ
โอ้วันไหนว่างๆเขาขอโทษไปแล้วบ่ โอ้แบบนี้เขาก็เขาก็ย่ามใจแบบนี้เนาะเขาก็ไปขอโทษอีกเนาะ
โอ้ยเขาก็เส้นเขาก็
เออเขาก็ไปถ่ายแล้วแบบนี้เนาะ
ไปทายแล้วกันบัดนี้ก็ไปเลี้ยงหมูกระทะเลย
เฮ็ดคลิปพร้อมบัดนี้เฮาไลฟ์สดพร้อมบัดนี้
อืม
เฮาก็ไปเลี้ยงหมูกระทะเนาะเฮาก็ได้เนาะ <laughs> ก็สิเอากล้องไปไลฟ์สดเลยครับบัดนี้ เออนะครับนะเอาก็ยังเฮ็ดได้มันบ่ก็ก็สิเลี้ยงหมูกระทะเจ้าคือกันถ้าเป็นแบบนั้นนะ เออข้อยก็ไลฟ์สดกันคอยคอยซื้อให้กินหลายก็หันก็ได้ก็ไลฟ์สดเลย แม่นล่ะเนาะ
กินน้ำอ้วนก็ได้
อ๋อเขาออกมาพูดแล้วจะเลี้ยงหมูกระทะบอกอ๋อเขาตกลงแล้วช่วยอีกมึง นะอ่าพี่อ้วนนะครับสวัสดีครับ <laughs> เฮ้ยก็ไปไล่สดแล้วบัดนี้เขาก็ยังเฮ็ดได้เนาะง่ายเนาะ อืมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ถ้าอย่างนั้น เขาจะไปเข้าไปจังหวัด อ่าติดสินล่างอันนี้มึงออกมาพูดเองใช่ไหม
ที่สิล่าง
เออติดสินล่างอีกนะนี่นะ ล่างอะไรสอด <laughs>
ที่สินล่างเจ้าพนักงาน
เออติดสินล่างนะครับพี่ นะ ออกมาพูดเองใช่ไหม อย่าไปเลี้ยงหมูกระทะเขาโอ้ยตายนะครับถ้าแบบนั้นไม่ไม่
เพื่อไม่ให้เอาเรื่องเอาราวเหรอ
เออมันไม่จบนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะจะขึ้นไปถึงผู้บังคับบัญชาที่สูงขึ้นไปนะ นะครับนะ เออจะไปทำแบบนั้นมันไม่ได้นะมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะนี่ และเขาก็จะมาตำหนิท่านด้วยนะครับทีนี้นะเออนะ เออเขามาตำหนิแน่นอนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะอะไรมันออกคน ทั่วโลกทั่วประเทศแล้วเขาเห็นแล้วเขาจะตำหนิยังไงทีนี้ เขาจะพูดยังไง
เอาสถานีอันนี้ก็คือเป็นจังซี่
อ่าสถานีแบบนี้คือเป็นแนวนี้เนาะคือจังไดยังคนไทยเลยเนาะ เขาแอบบันทึกทรงบันทึกเสียงอีกบัดนี้แล้วเขาจะ ตำหนิติเตียนยังไงทีนี้ผู้บังคับบัญชาจะโดนยังไงใช่ไหมล่ะมันเสื่อมเสียไง นะ ทำตัวแบบนี้ไม่ไม่ได้นะทุกคนเสียภาษีโอ้ตายแล้วบัดนี้เนาะ เออทุกคนก็สามารถทำได้เนาะ โอ้จะไปเลี้ยงหมูกระทะขอโทษ <laughs> โอ้เลี้ยงทั้งโรงพักเลย <laughs> โอ้